สวัสดีครับพบกับ CAT PS4 มาต่อกันเลย จาก ครั้งที่แล้วนะครับที่เราไปซื้อบริษัทมาก็ยัง ดูบริษัทยังไม่ครบ ทุกส่วนนะครับอันนี้มาดูกันต่อเลย ห้องต่างๆ ส่วนต่างๆกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ กว้างขวางเลยทีเดียว อันนี้เป็นส่วนของพนักงานนั่งทำงานนะครับ ก็ เราสามารถจะนั่งได้ แล้วก็คงจะใช้คอมพิวเตอร์ได้ นั่ง ใช้คอมพิวเตอร์ได้ ใช้ได้ครับใช้คอมพิวเตอร์ได้ ก็มี3ที่นั่งก็แสดงว่ามีพนักงานได้3คนรวมเราด้วยก็เป็น4คนนะครับ ตรงนี้เป็นห้องอะไร ไม่มีห้องอะไรนะครับตรงนี้ นี่เป็นโซฟาไว้นั่ง นี่ก็น้ำผลไม้ก็ขอสักแก้ว เพื่อสุขภาพ แข็งแรงครับ โอเคอันนี้เป็นที่นั่งของ การประชุมนะก็ ลองนั่งดู เราต้องนั่งหัวโต๊ะนะครับเราเป็นประธานบริษัท เป็นประธานกรรมการ ร้อยทีนี้ก็ไปดู ส่วนอื่นกัน ตรงนี้ก็มีไวน์ด้วยนะครับสักแก้วนะ กินให้หมดทุกอย่างไหนๆก็ซื้อบริษัทมาแพงแล้ว ทีนี้เรามาดู ว่าบริษัทนี้ ไว้ ทำอะไร ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ มีกล้องส่องไว้ดู วิว ดูวิวสักหน่อย ก็เป็น ตึกที่สูงนะก็เห็นวิว ได้ ไกล อ๋อก็ซูมลงไปครับดูวิวข้างล่าง ตึกด้านนู้นก็เป็นตึก IAA นะครับ ทีนี้มาดูว่า บริษัททำกิจการอะไรนะ ต้องไปจอยใน Public Section นะครับเพื่อจะทำ กิจการได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทำไม่ได้ โอเค ก็เป็นอันว่า บริษัท
What's cooking?
ก็ซื้อเรียบร้อยแล้วก็
Hi there.
ทำในเมื่อทำงานเสร็จแล้วก็ต้องไปพักผ่อนกันหน่อยนะครับ
What do you need?
ก็เรียกฮอมาก่อนเลย
What vehicle should I tell them you want?
ก็เรียก ผู้บริหารก็ต้องเป็นฮอ สำหรับ ผู้บริหารนะครับ ก็สวิตดีลักนะครับ เรียกมา
Whatever you want. I'll get him to bring it up to the helipad.
ขับไปเลย เราจะลองขับไปใกล้ๆบริษัทดูนะครับว่าสามารถจะลงจอดโดยที่ว่า กดปุ่มเดียวลงจอดได้หรือไม่ อ๋อได้เลยนะครับโอเค ไม่ต้องลงจอดเอง
Anything you need, boss. Hello.
นี่เรา
How can I help you? As soon as you've decided, I'll get the Pegasus rep to prepare the vehicle.
เรียก
We gonna make some deals?
บัสซาร์ด Attack Chopper มานะครับ
Sure. It's on the way to the helipad.
3,000 เหรียญนะครับ ค่าเรียก เปลี่ยนเป็นลำอื่นบ้าง จะได้หลากหลาย ก็เป็นว่าภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ วันนี้ก็ เป็นไปพักผ่อนกัน ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันแล้ว
สวัสดีครับพี่วิทยา พี่วิท
มาที่เรือนะครับ มาดูเรือเราสักหน่อย เราไม่ได้ มาหลายวันแล้วว่ายังอยู่ดีไหม ก็ยังอยู่ดีนะครับ เรือของเราก็ชื่อ Cat PS4 นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อบริษัท อ้าว เอาไม่ตกนะครับ นึกว่าจะตก นี่นะครับเรือของเรา ก็คิดถึงไม่ได้มาหลายวันแล้วเอาลงจอดสักหน่อยครับ ลงจอดสักหน่อย ลงจอดสักหน่อยครับ แบบ first person เลย จอดยากสักนิดหน่อยถ้า first person ปรับเป็นบุคคลที่3ดีกว่าครับ ครับ โอเค เรือยังอยู่ดีครับก็ไป กันต่อ ก็ สำหรับภารกิจซื้อ บริษัท ก็สำเร็จก็เสร็จไปแล้วนะครับ ชื่อบริษัทก็คือ CAT PS4 จำกัดมหาชนนะครับ เป็นบริษัทน้องใหม่เพิ่งตั้งนะครับ ส่วนขอภารกิจที่จะทำที่บริษัทกิจการจะทำอะไรไว้ ครั้งต่อไปนะครับก็จะมาดูกัน สำหรับครั้งนี้ ก็ ขอบินชมวิวก่อน ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามด้วย part นี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ